ขยี้ตารัวๆไม่น่าเชื่อซุปตาร์สาวคนนี้เลขสี่แล้วหน้าสดสวยมาก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้สำหรับนักแสดงเกาหลีชื่อดัง ซงจีฮโย หญิงแกร่งหนึ่งเดียวในรายการ Running Man ล่าสุด สิบห้า สิงหาที่ผ่านมา ซงจีฮโยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอที่เริ่มต้นเข้าสู่เลขสี่อย่างเป็นทางการ แม้อายุจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่สู้ความนิยมของเธอ เพราะมีแฟนๆให้ความรักสนับสนุนอย่างยาวนานต่อเนื่อง วันเกิดที่ผ่านมาก็แห่ส่งของขวัญมากมายให้กับเธอจนล้นบ้าน แต่ต้องบอกเลยว่าซงจีฮโยในวัยเลขสี่ยังสวยสะพรั่งออร่าเปล่งประกายไม่เปลี่ยน เพราะแม้แต่ภาพหน้าสดของเธอยังเป๊ะไร้ที่ติ แถมปัจจุบันยังโสดหัวใจยังว่างนะจ๊ะ